พาราที่ออกสู่ตลาดน้อยลง เนื่องจากใกล้เข้าสู่ช่วงยางผลัดใบนะคะ ก็ส่งผลให้ราคาน้ำยางสดเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยราคาในวันนี้เคลื่อนไหวอยู่ที่กิโลกรัมละ สี่สิบห้าถึงสี่สิบเจ็ด บาท ซึ่งถือว่าสูงกว่าราคาก่อนหน้านี้เกือบกิโลกรัมละ สิบ บาท เกษตรกรชาวสวนยางในจังหวัดสงขลา ยังคงเร่งกรีดน้ำยางเพื่อส่งจำหน่าย ภายหลังราคายางพาราปรับเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ทำให้ราคาน้ำยางสดณจุดรับซื้อตลาดกลางยางพารา อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ขยับขึ้นอยู่ที่กิโลกรัมละ สี่สิบห้าถึงสี่สิบเจ็ด บาท สูงกว่าราคาเมื่อช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์เกือบกิโลกรัมละ สิบ บาท ซึ่งเป็นผลพวงมาจากการดำเนินนโยบายของรัฐบาลที่เร่งแก้ปัญหาราคายางทั้งระบบ สร้างความพอใจให้กับชาวสวนยางเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ใกล้เข้าสู่ฤดูกาลยางผลัดใบค่ะ ทำให้น้ำยางสดออกมาน้อย และหลังจากนี้ก็จะเข้าสู่ช่วงที่จะต้องหยุดกรีดยางประจำปี เกษตรกรส่วนใหญ่จึงเรียกร้องให้รัฐบาลออกมาตรการช่วยเหลือต่อเนื่องไปจนถึงฤดูเปิดกรีดอีกครั้งเพื่อให้ชาวสวนยางในภาพรวมได้รับอานิสงส์อย่างทั่วถึง